ด้วยธุรกิจที่มีเดิมเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เป็นไม่ว่าจะเป็นท่านที่เป็นนักวิเคราะห์หรือผู้จัดการกองทุนหรือนักลงทุนทั่วไปเนี่ยจริงๆเนี่ย forecast งบของ EA ง่ายมาก เพราะว่าด้วยธุรกิจเดิมของเราโรงไฟฟ้าเนี่ยพอเห็นมา 3-4 ปีเนี่ยทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าไตรมาส 2 เป็นยังไงไตรมาส 3 เป็นยังไง เพราะฉะนั้นผมก็เลยอาจจะไม่ได้แตะมากนัก ก็จะมาพูดถึง growth นะฮะโอกาสที่เรามี ถามว่าวันนี้โอกาสของ EA มันโดน drive ด้วยอะไร มันโดน drive ด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องของการปล่อย CO2 นะครับ เรื่องของ carbon tax ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของมาตรฐาน CBAM ที่ทางยุโรปประกาศออกมานะครับ ซึ่งจะมีการเก็บภาษีนะครับสำหรับสินค้าหรือบริการที่สร้างคาร์บอนนะเกินกว่าที่เขากำหนดนะครับ อันนี้มันก็จะทำให้การแข่งขันเนี่ยของเราลดลง เราก็มองเห็นนี้เป็นโอกาสนะครับว่ามันสร้างธุรกิจใหม่ๆ นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดมาสักครู่เรื่องของ Green Diesel เรื่องของ Biojet Fuel อย่างตัว Biojet Fuel วันนี้อาจจะยังไม่เห็นตลาด แต่วันนี้มันมีการพูดกันเรียบร้อยแล้วว่ามันจะเริ่มผสมเข้าไปนะแล้วก็เพิ่มสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆ เอาเฉพาะในยุโรปเนี่ยก็น่าจะใช้ปีหนึ่งก็ประมาณสัก 300 ล้านตัน อันนี้คือสิ่งที่เป็น demand ที่เรามองเห็นนะครับว่าอากาศยานเนี่ยทั่วโลกมันใช้อยู่ 300 ล้านตัน เราผสม Biojet Fuel ลงไปเท่าไหร่ มันก็คูณไป อันนี้ที่เขาพูดมาเนี่ยคือที่ 50% ก็เราเห็นตลาดแล้วมันมีอยู่ 150 ล้านตัน อันที่ 2 มันก็คงเป็นเรื่องของอะไรฮะ เรื่องของนโยบายของประเทศนะครับ ที่วันนี้เนี่ย รัฐบาลผลักดันนะครับ เพื่ออยากจะให้ประเทศไทยเป็นอาเซียน EV Hub นะครับ ก็ออก policy มากระตุ้นไม่ว่าจะเป็น 30 at 30 ซึ่งตรงนี้มันก็สร้าง demand นะครับให้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทั้งในส่วนของอะไรฮะ ตัวยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ ซึ่งเราเองก็ต้องบอกว่าเราเองก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ได้อานิสงส์ตรงนี้ ในการเติบโตของธุรกิจที่รัฐบาลพยายามผลักดัน ถามว่าวันนี้ทำไม EA มองที่ commercial fleet เพราะเรามองว่าด้วยจุดแข็งที่เรามีเรื่องของ Ultra Fast Charge ที่เราทำได้ 15 นาที มันตอบโจทย์สำหรับรถในเชิงพาณิชย์มากกว่าที่จะเป็นรถบ้านนะครับ เพราะรถบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนชาร์จที่บ้านตอนกลางคืนแน่นอน ไม่มีใครออกมาชาร์จข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นจุดแข็งอันนี้มันเหมาะกับรถ commercial fleet ประเทศไทยเราวันนี้มีรถเชิงพาณิชย์นะฮะจดทะเบียนอยู่ประมาณสัก 1.3 ล้านคัน เกิดจดทะเบียนใหม่ทุกปีเนี่ยประมาณสัก 80,000 คัน ถ้าเรา convert เป็น demand ของแบตเตอรี่เนี่ยเราต้องการแบตเตอรี่ปีหนึ่งก็ประมาณสักเกือบเกือบ30 กิกะวัตต์อาวสำหรับรถที่จดทะเบียนใหม่ถ้าเรา convert เป็น EV ได้ทั้งหมด หรือสำหรับ 1.3 ล้านคันตรงนั้นเนี่ย มันก็เป็น demand ของแบตเตอรี่ก็ประมาณ 400 กว่ากิกะวัตต์ ซึ่งมันเยอะมาก มันเยอะพอจะสร้างอุตสาหกรรมได้เลย ถ้าเราจะทำให้มันเกิด และสิ่งที่มันเกิดมันไม่ใช่เกิดแค่โรงงานแบตเตอรี่นะฮะ มันจะเกิด supply chain ทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะ การทำ anode cathode separator หรือการทำพวกสารละลายต่างๆ ที่มันอยู่ในตัวแบตเตอรี่ อันนี้มันคือธุรกิจที่ต้องบอกมันไม่เคยมีในประเทศไทยนะครับ อันนี้มันคือ value added ที่เราจะได้ มองไกลกว่านั้น วันนี้นอกเหนือจากประเทศไทย ถ้ามองในภูมิภาคอาเซียน มันมีรถเชิงพาณิชย์จดทะเบียนอยู่ ปีหนึ่งก็ประมาณสัก 300,000 คัน นะครับก็ประมาณสักมูลค่าตลาดก็ประมาณสัก 1.5 ล้านล้านบาท อันนี้มันก็คือโอกาสที่เรามองใน step ถัดไปก็คืออะไรฮะ ถ้าเราสามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น case study ได้ว่าเราสามารถเปลี่ยนรถเชิงพาณิชย์ให้เป็นไฟฟ้าได้นะครับโดยที่ ก้าวข้ามข้อจำกัดที่หลายๆคนกังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาในการชาร์จเรื่องของประสิทธิภาพแบตเตอรี่นะครับเรื่องของราคา ผมว่ามันก็ไม่มีเหตุผล ที่ประเทศอื่นจะปฏิเสธอันนี้มันก็เรามองเป็นโอกาสนะครับผมคงไม่ใช่ผมคนเดียวที่เป็นผู้เล่นในตลาดนี้แต่ผมแค่ฉายภาพให้ทุกท่านเห็นว่า อันนี้มันคือโอกาสที่ผมกำลังจะกระโดดลงไปนะครับมันเหมือนเรามองเห็นปลาที่อยู่ในทะเลแหละบ่อเดิมมันน้อยแล้วเราก็มาบ่อใหม่ถามว่าจะจับได้เยอะไหม มันคงตอบไม่ได้แต่เราพยายามจะจับให้เยอะที่สุดโดยที่เราก็อาศัยจุดแข็งของเรา นะเรื่องของ Ultra Fast Charge ของเรา นะอันนี้เป็น key นะฮะเรื่องของ Ecosystem ทั้งหมดที่เราสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานีชาร์จเรื่องของตัวโรงแบตเตอรี่เรื่องของโรงประกอบของเรา สุดท้ายเราทำเพื่อให้ cost เรา efficient ที่สุดทำให้เรามี character ที่ดี นะที่เหลือก็คืออะไรฮะ กระโดดลงไปในเวทีแล้วก็สู้กัน